สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Home of Rider นะในการ meeting สี่ กับทีฮวยตอนนี้สมาชิกมาพร้อมกันแล้วนะครับ และตอนนี้ Starting Line Up ที่พวกเรารอคอยมาถึงแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันก่อน คลิปวันนี้อาจจะเป็นคลิปตัดต่อนะ ตัดต่อบรรยากาศนะครับ แล้วก็เรื่องของบรรยากาศเกมนะรวมทั้งสรุปผลการแข่งขัน จะทำเป็นตัดต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเลยเนาะ วันนี้ครับทางฝ่ายของเอริกเทนฮากครับซึ่งตัวตอนแรกเองเนี่ยเราก็คิดว่าหลายๆคนที่หายเจ็บน่าจะมีชื่อ แต่ว่าเขายังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมอยู่นะผู้รักษาประตูยังเป็นอองเดโอนาน่านะครับ ดาโล คาซิมิโล จอห์นนี่อีแวน แล้วก็ตัวของอารอนวานวิสก้าจะเป็นแผงหลังของเขากองกลางก็เป็นคอปปี้ไบดูประสานงานกับตัวของอัมราบัตเอออัมราบัตแมตช์ที่แล้วไม่ได้ลงใช่ไหมเออแล้วก็มีของตัวเดโลแม็กคอมนะครับแม็กคอมหายเจ็บกลับมาแล้ว แล้วก็มีอเลซานเดร์กานาโชนะครับ แล้วก็หน้าเป้าเป็นลามุสฮอยลุนครับ ฝั่งของเรามาในชุดเดิมเลย แล้วก็เซอร์ไพรส์แอบได้เราก็คิดว่าตัวของตัวของโทมิกับบูโยซาก้าที่ไม่มีชื่อ และก็ไม่มีภาพในการซ้อมล่าสุด แต่ก็ลงมานะครับ ผู้รักษาประตูดาวิดไลย่านะ โทมิแบ็กซ้ายครับ แบ็กขวาพี่เสือเบนไว้ตัวของมากันเยสและก็ซาดิบาครับ พี่บึกโทมัสปาเต้ประจำการในแผงมิดฟิลด์โฮลดิ้งนะครับ แล้วก็มีพี่ข้าวเด็กกันไลกับกัปตันโอ๊ตมาร์ตินเอเดนการ์ดทางขวาบูกาโยซาก้าครับทางซ้ายเป็นเรโดทัสซาตอนนี้ชั่วโมงนี้ทัสซาก็ต้องเหนือกว่ามาร์ตี้แหละต้องยอมรับนะ และหน้าเป้าเป็นใครไม่ได้ครับคลายฮาวเวสนะครับ สำรองเรามีแอรอนแลมเดลครับคลาเบียนเชซุสสมิธโลนะกาเบียนมาเตลี่เอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียครับยาคุบคิวิออจอกินโยไฟเวลเวลาและโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุด และก็เป็นชุดที่พร้อมที่สุดนะ แอบลุ้นในลายของมนุษย์ไม้ยูเลียนทิมเบอร์ครับ แต่ว่าก็ยังคงไม่มีนะ ก็คิดว่า พี่ต้าคงอยากจะให้ สภาพสมบูรณ์ให้เต็มที่จริงๆนะ เพราะว่าแมตช์นี้ถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ แล้วก็เป็นแมตช์ที่ค่อนข้างที่จะผมว่าสำคัญไงนะ เพราะนั้นก็เดี๋ยวลองตามดูครับ ตอนนี้ที่ลงคลิปอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด สามทุ่มครึ่งนะ เดี๋ยวสี่ทุ่มครึ่งซาร์ดมาแล้วก็เดี๋ยวจะฝากไปดูบรรยากาศกันอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฟาร์มช่วยแพนไปดูบรรยากาศพี่น้องแล้วก่อน นะครับ ก็กำลัง น้ำเก๊กฮวย <laughs> เต็มที่เลยอ้าวพี่น้องทักทายหน่อยทักทายหน่อย นะ <laughs> หลายคนบอกส่งผีลองหลุมเดี๋ยว มาเก็บบรรยากาศดีๆตอนช่วงการแข่งขันนะ แล้วก็ในช่วงหลังเกมนะครับนะเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้ อีกไม่ถึงห้านาทีนะครับจะ เริ่มการแข่งขันต้องยอมรับโดยตรงนะยอมรับแบบลูกผู้ชายเลยว่าโคตรตื่นเต้นเลย นะเพราะว่ามันเป็นแมตช์สำคัญแล้วก็มันเป็นแมตช์ที่เรา พลาดไม่ได้นะครับแต่ว่าดูจากการจัดตัวนะแล้วก็ทั้งของเขาของเราเนี่ย มันก็เลยทำให้มีความหวังขึ้นมาว่า เราก็พอมีลุ้นไหมนะก็เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันครับตอนนี้สถานการณ์ก็ต้องตามอีกทีอะ <laughs> ก็จบครึ่งแรกไปนะครับ Arsenal บุกนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากการยิงของเรโดทอสซานะครับแล้วก็การแอสซิสต์จากคลายฮาวเวิร์ดนะครับก็ถือว่าตอนนี้ทำงานสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วแม้ว่าโดยรูปเกมแล้วก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลของแมนยูจะค่อนข้างที่จะเหนือกว่าเรานะครับแต่ว่า อ่าก็ต้องยอมรับว่าเราอาศัยช่วงของความผิดพลาดอ่าแล้วก็อาศัยรูปเกมที่ค่อนข้างที่จะ ถือว่าแน่นอนนะใช้คำว่าแน่นอนแล้วก็มีความเขี้ยวนะครับหลังจากที่ช่วงแค่ประมาณสักสิบนาทีแรกเนี่ยเราเปิดเกมบุกใส่เลยแต่ว่าก็ยังทำอะไรแมนยูไม่ได้หลังจากนั้นเราก็ผ่อนเกมแล้วก็ให้แมนยูทำเกมมานะครับก็ นะถือว่าทำตามเป้าแล้วก็เป็นการชาญฉลาดนะเป็นลูกเล่นที่การฉลาดแล้วก็ คาแวดเองก็มีเซนส์นะครับตัวของ เรโดรัสซาก็จมูกไวรู้เลยว่าควรจะไปตรงไหนนะครับก็เลยทำให้เราได้ประตูที่ต้องการจริงๆนะหลังจากนั้นก็ ถือว่าต้องลุ้นนะความ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆการคืนบอลคืนหลังเล็กๆน้อยๆเนี่ยทำให้แบบบรรดากองเชียร์ของ Arsenal ตอนนี้ถือว่ายังมีความเสียวอยู่นะแล้วก็แต่ว่าถือว่าครึ่งแรกนะครับจบไป ด้วยสกอร์ที่เรานำนะแล้วก็ถือว่าทำตามเป้านะครับเหลืออีกสี่สิบห้านาทีหลังมาตามลุ้นกันนะครับว่า พวกเราจะ ยัง รักษาความหวังในการลุ้นแชมป์ได้อยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมสำคัญและเราควรจะต้องได้สามแต้มจริงๆนะเดี๋ยวเจอกันอีกทีในช่วงของ จบเวลาครับเจอกัน จบเกมนะชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับถือว่า เป็นเกมที่ยากนะครับเป็นเกมที่ยากยากมากมายจริงๆใครที่บอกว่าโอ้เรามาจะต้องถล่ม แมนยูแบบเละเทะแต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยศักดิ์ด้วยสี นะครับด้วยความเป็นทีมใหญ่ ด้วยความเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับด้วยการที่เล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ด ทำให้เกมไม่ยากไม่ง่ายเลยนะครับแต่ว่าสิ่งที่ลูกทีมของพี่มิเกลต้าแล้วก็ นักพลพรรคของพวกเราแสดงเห็นคือ ความมุ่งมั่นและก็ความนิ่งนะถึงแม้อาจจะถูกโยนซ้ายโยนขวา นะครับเราก็สามารถรับมือได้นะก็ เป็นสามแต้มสำคัญครับที่ทำให้เรากลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูง ชั่วโมงนี้ณถึงตรงนี้ ไม่ว่าเราจะจบที่ไหนสำหรับตัวผมผมบอกเลยว่าผมต้องคารวะ ผมต้องยอมรับและก็ให้ความเคารพลูกทีมของพี่มิเกลต้า ทุกคนเลยที่เขาแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักสู้ character ของความเป็นนักสู้ character ของการที่ไม่ยอมแพ้ครับ ไม่รู้ว่า แมนซิตี้อาจจะมี โอกาสในมือมากกว่าแต่ว่าสิ่งที่ลูกทีมของพี่มิเกลต้าแสดงวันนี้คือ การที่ตัวเองไม่ยอมแพ้ครับ ทำให้มันดีที่สุด ทำทุกนัดให้มันดีที่สุดและนี่คือสิ่งที่ตอบแทนมาคือสามแต้มและพวกเราคงจะได้เห็นแล้วว่าพวกเขาสู้สุดใจจริงๆนะครับ ดีใจกับทีมนะครับดีใจกับ character ที่เราแสดงให้เห็น ตอนนี้ เรากลับขึ้นเป็นจ่าฝูง เดี๋ยวคืนวันจันทร์หรือคืนวันอังคารเราต้องลุ้นให้คู่ของแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูลให้ลิเวอร์พูลชนะแอสตันวิลล่าได้เพื่อที่จะให้ ตัวของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับที่จะต้องเจอกับตัวของแมนซิตี้ในวันที่สิบห้ามีแรงฮึดขึ้นมาในการที่จะบุกไม่ใช่บุกในการที่จะรับมือแมนซิตี้ทำยังไงก็ได้ให้ หยุดหรือว่าแชร์แต้มของแมนซิตี้ให้ได้นะครับนี่คือความหวังใครจะว่ายืมจมูกคนอื่นหายใจก็ต้องยอมรับกันแหละนะแต่ว่ามันถึงตอนนี้แล้ว ถึงเวลาที่แล้วมันก็ต้อง